โอเคครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ในเกม Roblox ใน map ของ Anime Vanguards นะครับในวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการ spoil นะครับผมตัวละครนะครับที่จะเข้าในอัปเดตหน้านะครับก็หลายๆคนน่าจะเห็นปกคลิปแล้วแหละนะครับทุกคนก็น่าจะรู้แล้วว่ามันคือโกโจซาโตรุนะครับผมซึ่งในวิดีโอนี้นะครับมันจะเป็นเกี่ยวกับเรามา break down หรือว่าดูทีละจุดนะครับว่าตัวของอัปเดตใหม่เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็มาคาดเดานะครับเดาล้วนๆนะครับไอตัว spoil เนี่ยมันมาเมื่อวานนะครับแต่ว่าผมเนี่ยก็ทำการ reaction ไปตอนที่ผม stream ไปแล้วนะครับหลายๆคนก็น่าจะดูนะครับในวิดีโอนี้เรามาดูพร้อมกันอีกทีหนึ่งนะครับว่ามันมีอะไรกันบ้างนะครับแล้วก็มันจะไปในทิศทางไหนนะครับทุกคนมาดูกันครับก่อนอื่นเลยนะครับเราก็เข้ามาที่ Discord ของ Anime Vanguards นะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ แปดแสน กว่าคนแล้วนะครับก็เรามาที่ leak เลยนะครับที่ Sub Announcement นะครับเออตรงนี้แหละจุดนี้แหละที่หลายๆคนก็น่าจะเห็นนะครับที่เป็นรูปแบบนี้นะครับทุกคนครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพใหญ่ให้แล้วกันนะครับผมจะซูมไปคือตอนนี้นะครับหลายๆคนน่าจะเห็นนะครับว่ามันคือตัวของชิบูย่า station นะครับแต่ว่าถ้าเราเลื่อนลงมามองด้านล่างนะครับทุกคนจะเห็นเป็นเป็นเหมือน path นะครับหรือว่าทางของตัว unit มอน unit เดินนะครับก็จะเห็นว่ามันจะเป็นทางตรงเลี้ยวเลี้ยวนิดหนึ่งอะไรนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ข้างๆก็จะมีที่วางได้นะครับก็จะเห็นได้ว่ามันค่อนข้างที่จะบ้านๆมากเลยนะฮะก็เดินออกมาอะไรนู่นนี่นั่นนะครับเออแล้วก็ตัวของพื้นที่สูงนะครับหรือว่าต่างระดับเนี่ยมันไม่มีนะครับทุกคนมันไม่มีนะคุณจะเห็นได้ว่ามันเป็นแค่พื้นที่แบบกระเบื้องแค่นั้นเองนะครับแล้วก็จะมีกลวยแค่นี้ครับนะฮะแล้วก็เป็นพื้นที่เรียบไปเลยก็คือตอนนี้ผมคิดว่าเดาคาดเดาว่าตัวละครที่เป็นตีแอร์เนี่ยยังไม่มาในอนาคตนะครับผมก็ ยังไม่มาในอัปเดตนี้นะครับผมก็จะเป็นไงเดี๋ยวรอติดตามดูแล้วกันที่ยืนตรงนี้นะครับทุกคนครับทุกคนจะเห็นได้ว่ามันจะเป็นเหมือนกับโกโจซาโตรุนะครับแต่ว่าเชื่อเถอะครับผมว่าโมเดล ผมว่านะประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะส่วนตัวผมคิดนะ ไม่น่าจะใช่โกโจที่เป็น unit ให้เราเล่นหรอกมันคือมันคือ dev หรือว่าเป็นใครคนใดคนหนึ่งนะครับผมที่ไปอยู่ใน map แล้วก็กด emote ของโกโจซาโตรุออกมาอะไรประมาณนี้นะครับผมก็มันก็จะเป็นท่าแบบยืนผายอะไรก็ว่าไปนะครับดูจากสีหน้าโกโจแล้วมันซีดมากนะครับเออก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นยังไงนะแต่คิดว่าไม่น่าจะใช่โกโจที่ทุกคนนั้นจะได้เล่นนะครับเพราะว่าโกโจเนี่ยนะครับมันมีโอกาสที่จะมาในรูปแบบของ raid นะครับอันนี้บอกตรงเลยผมเดานะว่ามันเป็น raid แต่ก็อาจจะเป็น story ก็ได้เพราะว่าตัวของอัปเดตที่กำลังจะมาถึงเนี่ยมันเป็นอัปเดตหนึ่งเลยนะครับทุกคนครับมันคือหนึ่งเลยนะครับอ่าอัปเดตหนึ่งเนี่ยมันก็จะเพิ่มพวก story mechanic ใหม่ที่จะเพิ่มเข้ามานะครับโดยปัจจุบันเนี้ยนะครับมันก็จะมีแบบตัวละครวิ่งเร็วมีเกาะมีอะไรเงี้ยนะครับอันเนี้ยนะครับผมก็อาจจะเป็นหนึ่ง mechanic ใหม่นะครับที่เพิ่มเข้ามาในอัปเดตนี้นะครับผมอย่างโกโจเนี่ยอาจจะมีแบบถ้าเป็นอิงอนิเมะ adventure ก็จะเป็นการฟาร์มลูกตาอะไรเงี้ยครับ wave สิบห้ามีโอกาสได้ wave สามสิบมีโอกาสได้อะไรก็ว่ากันไปอาจจะเป็นเก็บลูกตาแต่ผมคิดว่านะว่า ตัวของ Anime Vanguards ไม่น่าจะก๊อป ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะของ Anime Adventure นะครับที่พวกเก็บลูกตาแต่ว่ามันจะเป็น mechanic ใหม่สำหรับมันเลยนะครับผมอ่ะอันนี้ในส่วนของ ภาพนี้นะครับมันก็จะไม่มีอะไรมากเป็นสถานีชิบูย่าก็อาจจะมาในรูปแบบของ raid นะครับผมไม่รู้เหมือนกันแต่ส่วนตัวผมเดาว่าอาจจะเป็น raid นะครับแต่ว่าอาจจะเป็น story ก็ได้เป็นอะไรก็ได้นะครับทุกคนก็สามารถเดากันได้นะครับก็คอมเมนต์กันดูนะฮะเออเนี่ยพื้นที่เนี่ยมันโคตรแบบนั่นแหละเฉยๆเลยอ่ะเออ map เนี่ยต้องรอดูรอบๆมันจะเป็นยังไงนะครับต่อมาตัวละครครับตัวละครเนี่ยแน่นอนว่าโกโจมานะครับก็คือยืนยันได้แล้วครับว่ามันมาจากเรื่องจูสุนะครับผมมหามารผนึกเวทนะครับเพราะว่าในเรื่องเนี่ยก็คือ ไม่เห็นตัวของมหาเวทเนี่ยผนึกมารได้เลยนะครับมีแต่มารเนี่ยผนึกไปแล้วนะครับก็ผนึกโกโจอะไรเงี้ยนะครับเยอะแยะมากมายเลยในเรื่องก็น่าจะรู้กันนะครับแบบว่ามีคนแซวว่าถ้าอีโวโกโจก็ตัวขาดครึ่งอะไรก็ว่ากันไปก็นั่นแหละครับอันนี้ผมไม่รู้นะว่าทุกคนดูกันบ้างหรือยังแต่ว่าอันเนี้ยครับนี่คือทุกอย่างนะครับผมในในครั้งนี้นะฮะอืมผมว่าถ้าหัน หมุนรอบ rotate มาหน่อยแล้วมุมมองที่โกโจไอไอตัวของแอดมินที่มองไปเนี่ยผมอยากจะรู้ว่ามันคืออะไรนะแต่เดาจากลักษณะเนี่ยมันเหมือนเดิมเลย ก็คือถ้าเป็น boss rush นะครับตอนนี้ทุกคนจะเห็นว่าผ่านเนี่ยมันเหมือนเดิมนะครับแต่แต่เปลี่ยนรอบหน้ารอบรอบนอกเนาะก็คือมันจะเป็นแบบเนี้ยแต่ไอ้รอบนั้นน่ะมันจะเป็นเหมือนเป็นเฉียงครับมันจะมันจะเป็นแนวเฉียงหน่อยเออก็จะเป็นเหลี่ยมหน่อยแต่อันนี้ก็ ไม่รู้เหมือนกันก็รอติดตามดูครับผมอืมผมมองไปรอบๆแล้วมันก็น่าจะมีแค่นี้ครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีคูณสองอย่างที่ทุกคนต้องการไหมมาหรือเปล่าตัว secret จะออกไหมนะฮะแต่คาดเดานะครับว่าตัว secret ที่อยู่ในตู้เนี่ยไม่ออกนะเอาลูกค้าไม่ออกแล้วก็ตัวของบอสรัฐที่ตอนนี้มันหมดอายุแล้วผมคิดว่าก็ยังหาได้ใน Legend Stage นะครับผมเออก็ประมาณนั้น part ใหม่มาแน่ๆนะครับ part ใหม่มาแน่ๆเลยเพราะว่าตัว part เนี่ยก็จะหมดอายุในเร็ววันแล้วนะครับผมแล้วก็ part ใหม่ก็จะมานั่นหมายความว่าทุกคนก็สามารถ เอ เอฟ เค Farm Star Pass หรือว่า Battle Pass แบบนี้ได้นะครับผมเออก็สามารถเอา reroll ไป reroll ได้นะครับตัวละครก็ผมใจผมว่าอยากให้ยูตะมา อยากให้ยูตะมาแล้วก็อยากให้ตัวของ เอ่อเรียกว่าอะไรเป็นเกโทโกโจอ่ะแน่นอนว่าตัวพระเอกอย่างเราสุคุนะนะครับที่ไม่รู้เอาจริงเมื่อไหร่ก็คิดว่าน่าจะมาเหมือนกันนะครับอ่ะก็ต้องรอติดตามกันดูนะครับว่าตัวของ trailer จะมาเมื่อไหร่นะครับผมแต่ว่ามีมีข่าวมีข่าวแล้วนะมีข่าวมีข่าวแล้วว่าจะมาเมื่อไหร่นะครับเอามาดูกันนะครับผมเลื่อนลงมาด้านล่างครับผมเขาก็บอกว่าอัปเดตน่ะไม่ใช่วันนี้นะครับก็คือไม่ใช่วันนี้แน่นอนนะครับผมอาจจะเป็นวันอื่นนะครับแต่ว่าไม่ใช่วันนี้แน่นอนพอมีคนปล่อย leak เนี่ยก็จะมีคนสงสัยว่าเฮ้ยอัปเดตวันนี้หรอไม่ใช่อัปเดตพรุ่งนี้หรอไม่ใช่นะครับอัปเดตเนี่ยเขาเขียนไว้นะครับตัว bucket นะครับเขาบอกว่านะครับ trailer เนี่ยนะครับผมจะมาอีกว่าน่าจะมาก่อนอัปเดตนะครับประมาณ สามถึงสี่ วันนะครับผมแล้วก็พอ trailer ประกาศว่าปุ๊บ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  trailer มาใช่ไหมทุกคนได้รับรู้กันว่ามันคืออะไรอะไรอะไรปุ๊บ สามสี่ วันหลังจากนั้นนะครับถึงจะอัปเดตนะครับทุกคนครับก็ประมาณนี้นะฮะไม่ใช่เขาไม่ใช่ว่าปล่อย trailer ปุ๊บพรุ่งนี้อัปเดตเลยนะครับก็คือ สองถึงสาม วัน สามสี่ วันประมาณนี้เอา fifth fifth before fifth day before and update นะครับทุกคนก็ประมาณนี้เนาะเออก็ใครที่สนใจอยากจะดู leak เพิ่มเติมนะครับก็มาได้นะที่อ่า Anime Vanguards นะครับมาสามารถเข้ามาในกลุ่มหรือว่าตัวของ Discord เขาได้นะครับเพราะว่าเอาจริงๆแล้วถ้าสมมติว่าไม่อยากรอ นะครับผมก็สามารถมาอ่านอัปเดตได้จากตรงนี้เลยนะครับเพราะตรงเนี้ยเขาก็จะบอกไว้หมดเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผมเออก็แบบจะมีแบบพวกล็อกแชทเพราะว่าบอทเสียอะไรอย่างนี้นะครับผมก็อย่าไปคิดอะไรเกินเลยนะเออก็เล่นเกมให้สนุกดีกว่านะครับผมมันก็ไม่มีอะไรมากเกมนี้ก็แค่แบบปล่อยอัปเดตอัปเดตเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะครับผมถ้าปล่อยอัปเดตก็ได้เล่นอะไรกันบ้างไปโอเคครับก็ฝากกันด้วยครับสำหรับภาพนี้นะครับผมไปดูกันนะฮะให้ตาแตกเลยนะครับว่ามีอะไรอยู่ในนี้หรือเปล่าแต่ผมดูแล้วมันไม่มี Easter egg เหมือน All Star นะที่มันจะเป็นเงาเงาอะไรเงี้ยนะไม่มีนะเออก็นี่ก็เป็น map อีกหนึ่ง map นะครับที่น่าติดตามดูนะครับว่าอัปเดตหนึ่ง mechanic ใหม่ที่มามันจะเป็นประมาณไหนและน่าสนใจขนาดไหนนะครับเตรียม reroll กันไว้หรือยังนะฮะเออแนะนำว่าเตรียม reroll ฟาร์ม reroll กันไว้เลยแล้วกันในวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกด sub นะครับเจอกันในคลิปหน้าครับในวิดีโอถัดไปจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะฮะส่วน leak เลิกต่างๆเนี่ยถ้ามันมาหรือว่า trailer เนี่ยผมก็จะมา reaction ให้ดูก็แล้วกันนะครับทุกคนคิดเห็นยังไงครับกับภาพนี้คอมเมนต์กันเลยนะครับและอย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ด้วยเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ ตอนนี้ part มันจะหมดแล้วผมต้องรีบไปเล่นวาโลครับ ย้อนไปเล่น ยู เอฟ ซี แล้วครับผมจะบอกให้นะว่า Minecraft เซิร์ฟ Minecraft ต่างๆนี่เขาปิดหมดแล้วนะเออเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นเซิร์ฟที่ลุมันเป็นช่วงที่รุ่งเรืองนะครับผม โอ้ W โอ้ชื่อตัวแรกมาแล้วโอ้ยินดีด้วย เจสอาลูวะ